แป้งล่ำค่ะสวัสดีค่ะช่องมนชัยคนบ้านทุ่ง Channel ค่ะ แอบมาส่องดูแป้งล่ำน้อยนะคะนอนยังไงนอนหรือยังนะคะแป้งล่ำน้อย นอนยังลูก ฮะเอ๊ะทำไมแป้งล่ำอ้วนขึ้นวะ ฮะ ทำไมแป้งล่ำดูอ้วนขึ้นวะดูชี้ดูชี้แป้งล่ำอ้วนขึ้น ดูดิดูดิ แป้งล่ำอ้วนขึ้นไหมนอ โอ้แป้งล่ำอ้วนขึ้นจริงๆด้วย เอฟ ซี ดู เอฟ ซี ดูแป้งล่ำอ้วนขึ้นค่ะ เอฟ ซี โอ้ <laughs> แป้งล่ำน้อยยังไงลูก นอนนอนหลับนอนหลับแล้วเร็วนอนนอนนอน อืม แป้งล่ำน้อยเอ้ย แป้งล่ำน้อย แป้งล่ำน้อยเอ้ยแป้งล่ำน้อย อุ้ยแป้งล่ำอ้วนขึ้น แป้งล่ำอ้วนขึ้น <laughs> เนี่ยแป้งล่ำได้กินนมจากเต้าแล้วแป้งล่ำอ้วนขึ้นเลยใช่ไหมลูก แม่ไปนอนแล้วนะแป้งล่ำเอ้ย แป้งล่ำ เดี๋ยวแม่ไปนอนแล้วนะลูก แป้งล่ำหลับตานะแป้งล่ำนอนนะเดี๋ยวพรุ่งนี้หนูจะได้แข็งแรงแข็งแรง พรุ่งนี้หนูจะได้มีแรงวิ่งนะลูกนะวิ่งแข่งฝนกับพ่ออีกนะ เข้าใจไหมลูก เข้าใจไหม แป้งล่ำน้อย นอนซะนะลูกรัก เดี๋ยวแม่จะไปนอนแล้ว เสียงหายใจนะคะ เสียงหายใจยังฝืดๆขัดๆอยู่ ก็คือระบบข้างในก็ยังไม่ดีเท่าไหร่นะคะแต่แผลข้างนอกก็เริ่มแห้งแต่ว่าแผลข้างในมันก็ยัง ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ นะมองตาแป๊วมองตาแป๊ว ก็จะเป็นวัวดาวแล้วนะคะ เป็นวัวดาวแล้ววัวลายจุดแล้วนะคะ ก็จะเป็นจุดเป็นจุดเป็นจุดกลายเป็นวัวลายจุดเลยทีเนี้ย เป็นวัวดาวแล้ว แป้งล่ำน้อย <laughs> เสียงหายใจนะคะเพราะว่า เขาเป็นตุ่มในโพรงจมูกด้วยนะคะ เป็นตุ่มในโพรงจมูกมันก็เลยจะหายใจฝืดๆเคืองๆแล้วตุ่มในโพรงจมูกมันก็แตก แตกมันก็เป็น น้ำมูกนะคะไหลออกมาไม่หยุดมันก็มาตันอยู่ที่รูจมูกไว้ สงสารแป้งร่ำน้อยนะคะ หายใจไม่สะดวกมาหลายวันแล้วแป้งร่ำน้อยของแม่ อีลาคำแพงเอ้ย นอนสะลูก คำแพงน้อยนอนเด้อลูกเด้อมื้ออื่นสิได้มีเหียมีแห้งแลนเด้อลูกเด้อ เดี๋ยวแม่ไปนอนแล้วนะบ๊ายบาย ฝากคุณแม่แม่ทุกท่าน เอฟ ซี ทั่วโลกค่ะเป็นกำลังใจน้องแป้งร่ำด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้น้องถุงทองออมเงินน้องแป้งร่ำ ขอ เอฟ ซี ทั่วโลกช่วยเลี้ยงน้องด้วยนะคะ ช่วยเลี้ยงน้องแป้งร่ำด้วยการชมคลิปไม่ข้ามด่านนะคะ กดไลค์กดแชร์ติดตามชมคลิปไม่ข้ามด่าน ขอ เอฟ ซี ทั่วโลกทุกท่าน ได้บุญได้กุศลนะคะ ก็การชมคลิป ก็เป็นการช่วยเลี้ยงช่วยดูแลน้องแป้งร่ำด้วยนะคะ และเป็นการทำบุญที่ยิ่งใหญ่ด้วยนะคะ ก็รายได้จากการชมคลิปก็เอามาดูแลน้องนะคะมาช่วยเลี้ยงน้องนะคะ ขอกุศลผลบุญในครั้งนี้ที่ทุกท่านได้ช่วยชมคลิปไม่ข้ามด่าน ขอให้บุญนี้จงสำเร็จแด่ทุกท่าน ขอให้มีสุขภาพดีแข็งแรงพ้นจากทุกโศกโรคภัยทั้งหลายทั้งปวง อย่าเจ็บอย่าจนขอให้มีเหลือกินเหลือเจ็บเหลือใช้ตลอดปีตลอดไป ขออนุโมทนาสาธุกับ เอฟ ซี ทั่วโลกทุกท่านค่ะ ที่เมตตาช่วยเลี้ยงน้องนะคะ ขอให้แป้งร่ำอยู่รอดปลอดภัยสุขภาพดีแข็งแรงนะคะ เติบโตนะคะ อยู่กับพ่อกับแม่ไปตลอดชีวิตนะลูก บ๊ายบายนอนหลับฝันดีลูกบ๊ายบาย เดี๋ยวแม่ไปนอนแล้วนะลูก แป้งร่ำหลับตานะแป้งร่ำนอนนะเดี๋ยวพรุ่งนี้หนูจะได้แข็งแรงแข็งแรง